ครับช่วงที่สี่นะครับกับล้วงลับเจาะลึกกับเอส
ครับผม ครับ
พี News นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ไปดูพี่ๆตำรวจกัน
ครับผม
นะครับ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ให้สาระความรู้นะครับพร้อมทั้งความบันเทิงด้วยบอกความบันเทิงมีความบันเทิงด้วยเพราะว่ามี
ครับครับ อืม <laughs> มีเกร็ดมีเกร็ดอ่าครับ
มีเกรดครับ มีเอ่อมีทริค
อ่าเทคนิคเทคนิค
ให้รู้เทคนิคเทคนิคนะครับว่าเอ่อการที่ตำรวจเขาทำงานเนี่ยเขาทำยังไง
ครับ ครับผม
เขาเข้าไปสัมผัสกับชุมชนยังไง
ครับ
เขาเข้าไปดูแล เอ่อประชาชนอย่างไรบ้างนะครับ
ครับครับแล้วก็ต้องให้กำลังใจพี่ๆเขานะ
ใช่ครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
นะครับครับผม ครับผม
ครับผมถ้าพี่ๆเขาไปอาศัยพัก
อือฮึ
เหนื่อยก็น้ำสักหน่อย
ครับอืมครับ
อ่า อยู่กันแบบพี่น้องนะครับอยู่กันแบบชุมชนครับไปติดตามเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเลยดีกว่าครับว่าเขาทำงานกันอย่างไรครับไปติดตามกันเลยครับ
ได้ได้ ครับผม
ครับ
ครับ แต่ถ้าถ้าอย่างประชาชนอย่างผมนะครับผู้กอง ถ้าเกิดไปประสบเหตุ หรือว่าสงสัยว่า
ครับ
เอ๊ะ เนี่ยเขาจะมีการส่งยาเสพติดกัน หรือขายยาเสพติดกันควรจะทำยังไงดีครับผู้กอง
ครับ ก็คือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ
ครับ
ในการที่มีเบาะแสหรือมีข่าวพวกนี้ครับก็คืออยากให้รีบแจ้ง
ครับ
นะครับผมจะแจ้งทางสายหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือว่าทางหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นเบอร์สถานีตำรวจโดยตรงของแต่ละพื้นที่
ครับ
ก็ได้ครับในเบาะแสตรงนี้นะครับจะไม่ระบุชื่อหรือจะระบุชื่อระบุแหล่งอะไรก็ตามตามตามสะดวกของแต่ละบุคคล
ครับ
ครับ
ครับยิ่งมีข้อมูลมากเราก็จะยิ่งปราบปรามในส่วนนั้นมาก
อื
อืม
นะครับผม
ม
นี่ก็พูดถึงพอพอผู้กองพูดถึงว่ายิ่งมีข้อมูลมากเนี่ยอันนี้ประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย
ใช่
ต้องให้ความร่วมมือ
ใช่ครับ
ครับอย่าง ผู้กองเนี่ยเคยประสบปัญหาการไม่ร่วมมือของประชาชนบ้างไหม
คือถามว่ามีไหมก็มีครับบางส่วนเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเขาไม่เข้าใจข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับบางคนไม่ให้ความร่วมมือเนื่องจากเกรงว่าถ้าตนเองบอกเบาะแสข้อมูลไปแล้วตนเองจะได้รับอันตรายหรือไม่
ครับ ครับ ครับ
ใช่ประชาชนจะกลัวตรง
นะครับผม คือมันก็มีมันมีกระบวนการนะครับของเจ้าที่ตำรวจอยู่ในการรับแจ้งเบาะแส
ครับ
นะครับในการปกปิดข้อมูลผู้ให้เบาะแส
ครับ
ครับ
นะครับก็คือจะดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขา
อืม
ว่าเขาแจ้งเบาะแสมาเนี่ยจะก็คือรับรองได้ว่าเขาจะไม่มี
ครับ
อันตรายในเรื่องชีวิตและทรัพย์สินแน่นอน
ครับ
นะครับขอแค่ว่าร่วมมือกับตำรวจ
ครับ
ในการให้เบาะแสตรงนั้นนะครับ
โอ้นี่
ครับ
อันนี้ต้องเน้นเลยประชาชนบางท่านเนี่ยก็ยังกลัวอยู่ว่าพอแจ้งไปแล้วเนี่ยเราจะปลอดภัยไหม
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือนโยบายของทางสำนักงานตำรวจเลยใช่ไหมครับมีอยู่แล้วว่าจะไปดูแล
ใช่ครับผม
หรือถือว่าเป็นพยานเลยไหมครับ
ก็คือมันเป็นข้อมูลในคดีอยู่แล้วครับที่เราต้องเก็บเป็นความลับว่าใครเป็นสายลับ
อืมอ๋อครับ ครับ
ที่จะแจ้งเบาะแสให้แก่เรา
อ๋อ
ครับผม
นี่อันนี้ก็สบายใจได้อีกหนึ่งนะคือช่วยเหลือกันถ้าเมื่อ คนรู้เบาะแสแต่ไม่กล้าพูด
ครับ
เจ้าที่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมถ้าผมรู้ว่าป๋าเติมไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
อืม
แต่ คนที่บ้านป๋าเติมไม่บอกว่าป๋าเติมไปทำอะไรมา
แต่เอาเดี๋ยวเอาบอกตำรวจได้แต่อย่าบอกคนที่บ้านป๋าเติม นะฮะ
ครับ
ถ้าถ้าเรื่องของป๋าเติมเนี่ย บอกบอกบอกผู้กองก็ได้แต่อย่าบอกที่บ้าน
อ่า อันนี้ก็สบายใจได้
ครับผม
ครับ
เพราะว่า
ครับผม
ครับ
มีผู้กองเนี่ยก็คือคอยให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
พูดถึงว่ารายการเราเนี่ยก็จะ เชิญท่านผู้กองมาบ่อยๆนะ
ใช่
อ่าถ้ามีเรื่องอะไรที่
ก็ แทบจะทุกอาทิตย์มีเรื่อง
อ่า ครับ
ใช่
ข้อกฎหมายเรื่องที่ประชาชนควรที่จะได้รับรู้
ใช่ใช่
ครับผม
สิทธิ์ในบางเรื่องเพราะว่าอันนี้
ใช่ ใช่
บางคนอย่างเห็นเจ้าที่ตำรวจเข้าตรวจบางคน
ใช่
ชอบขัดขืนชอบเอ้ยมีสิทธิ์อะไรมาตรวจอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
ครับ
แต่วันนี้ผู้กองก็ได้บอกแล้วว่า
ใช่
คนด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ก็คือมีการแสดงตัวก่อนมี
ครับ
ใช่
การแสดงบัตรมีการแสดงทุกอย่างเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ ใช่ครับ
ก่อนที่จะค้นตัว
ใช่ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ ปัญหาที่เคยประสบเนี่ยมีอะไรบ้างครับลองสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าถ้าหมดเลยคงยาวแน่นอน
อย่างปัญหาในเรื่องการทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับผม
งานสอบสวนหรือว่างานป้องกันปราบปรามก็ดีนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าในกรณีเราจับกุมผู้ต้องหามาได้
ครับ
นะครับหรือมีพยานแวดล้อมบริเวณดังกล่าวแต่ปรากฏว่าพยานแวดล้อมเหล่านั้นหรือตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยไม่ไม่ได้พูดข้อเท็จจริงทั้งหมด
ครับ ครับผม ครับ
ที่จะทำให้เราสืบสวนไม่หาข้อเท็จจริงเหล่านั้นได้ในการรวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
ครับ
ในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ครับผม
นะครับผมก็คืออย่างในส่วนของการสอบสวนเนี่ย
ครับ
เรามีการเบิกตัวพยานมาสอบปากคำนะครับที่สถานีตำรวจแต่ปรากฏว่าตัวพยานเองเนี่ย
อืม
กล่าวถึงรายละเอียดเนี่ยไม่ครบถ้วน
ครับ ครับ
อืม
นะครับผมอย่างเช่นกล่าวหาว่าผู้ต้องหาคนนั้นเดินมาหรือนั่งรถจักรยานยนต์มาหรือเป็นผู้ขับขี่เสียเอง
ครับ
อืมครับ
อย่างนี้ครับคือมันมีผลต่อคดีในรูปการเยอะมาก
ครับ
อืม
ครับผม
ก็พูดถึงว่า ถ้าสมมติว่าเจอปัญหาอย่างเนี้ย มันก็ยากเหมือนกันนะเวลาทำงาน
ใช่ครับ
คือสมมติว่า ให้มาบอกว่าเป็นคนขับหรือไม่เป็นคนขับมันก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมมติว่าเขามาบอกผิดเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมีความผิดไหมครับ
ก็คือในการแจ้งนะครับผมกับเจ้าที่ตำรวจก็แล้วแต่เนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือในกรณีที่ถ้าแจ้งด้วยปากเปล่าหรือแจ้งด้วย
ครับ
การลงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับผม
ครับ ครับ
มันก็จะมีกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
บัญญัติไว้อยู่ว่าก็คือ
ครับ
ถ้าบุคคลที่มาแจ้งเนี่ยแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
ครับ
หรือให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยจดข้อความอันเป็นเท็จ
ครับ
อืม
ซึ่งตนเองเนี่ยรู้ว่าเท็จอยู่แล้ว
อ
ครับ
มันก็จะมีความผิด
ืม
อ
นะครับผมื
ม
นะครับแต่ในการบอกรายละเอียดไม่ครบถ้วนนี้ก็คือคงคงคงยังไม่เป็นความผิดในส่วนตรงนั้น
ครับ
อืมนี่ก็ถือว่าอีกหนึ่งความรู้
ครับ
ครับจะท้ายสุดแล้วให้ผู้กองฝากอะไรถึงประชาชนที่
ครับ อ่าฝาก
มองตำรวจหน่อยแล้ววันนี้
อ่าครับครับ
ว่าตำรวจเรานี่ตำรวจรุ่นใหม่แล้วเนี่ยอย่างนี้
อ่าตำรวจรุ่นใหม่ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ฝากผู้กองถึงประชาชนนิดนึงค็รับ
ครับ ก อยากฝากนะครับถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับกับผมเนี่ยในฐานะตัวแทนของเจ้าที่ตำรวจคนหนึ่งนะครับขอสัญญากับพี่น้องประชาชนนะครับให้คำมั่นสัญญา นะครับว่าจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่าน นะครับให้อยู่อย่างผาสุก นะครับผมประชาชนเนี่ยจะเดือดร้อนนอนทุกข์ไม่ได้ นะครับผมผมให้คำมั่นสัญญาณจุดนี้เลยครับ
ครับ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ
แล้วนี่ก็เป็น อีกหนึ่งคำมั่นสัญญาครับแหมสถานีตำรวจนี้นะมีแต่ตำรวจ
ครับ
ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
มือปราบมือปราบตำรวจรุ่นใหม่นะเอา
ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ผู้กำกับแล้วเห็นไหม
อ่า
ประชาชนนอนทุกข์ตำรวจจะสุขได้อย่างไร
อืม
นี่มาอีกแล้วเห็นไหมครับวันนี้นะครับเราก็นำสาระดีๆแล้วก็ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับที่ผู้กองเนี่ยมอบให้นะครับก็
ครับ
วันนี้เราสามคนนะครับต้องขอขอบคุณผู้กองก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้ทั้งพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะได้พบกับผู้กองบ่อย
ใช่ใช่ครับความรู้นี้นะครับก็ต้อง เวลามีปัญหาก็จะมาหาผู้กอง
ครับ
นะ
ครับ
ๆครับอืม
แม่เป็นไงป๋าเติมดูแล้วชื่นใจไหม
แพรแพรวแพรวพราวเทคนิคแพรวพราว
ครับเทคนิคแพรวๆ
ครับ
ครับผม
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปพูดคุยกับ
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็ดี
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
เอ่อ
พี่พี่เขาเสียสละนะพูดถึง
มิตรหมาย เสียสละด้วยครับแล้วก็ถือว่าเป็นมิตรหมายที่ดีของเจ้าที่ตำรวจด้วยครับเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่อันนี้
อ่ะ ครับ ครับผม อือฮึ
ถือว่าแปลกใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่าเข้าไปเข้าถึงเข้าถึงจริงๆเข้าถึงชุมชนนะครับตามสโลแกนที่ว่าอะไรนะ
อืม เข้าถึงพัฒนา ครับผมครับ ต้องไปเดี๋ยวประชาชนเป็นทุกข์ตำรวจจะสุขได้อย่างไร
เออ อ่าเนี่ยสโลแกนของท่านผู้กำกับสภ.ปากเกร็ด
ครับผม ครับผม
นะครับ ก็ได้ดำเนินการแบบนี้มานานมากแล้ว
ครับผม
แล้วก็จะดำเนินการต่อไปอย่างนี้นะครับพี่ๆตำรวจบอกไว้นะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับก็ติดต่อทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับเราทั้งสามคนพร้อมกับทีมงาน
ครับ
เอส พี News นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมไทยรวมใจลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานอเนกประสงค์กรมประชาสัมพันธ์ โดยมีนายอภินันท์จันทรังสี อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เปิดการต้อนรับและกล่าวรายงาน ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ได้จัดงานลอยกระทงสืบสานวัฒนธรรมไทย สืบเนื่องมาเป็นประจำทุกปี ในปีนี้ได้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ได้ร่วมลอยกระทงบริเวณสระน้ำกรมประชาสัมพันธ์ จากนั้นได้เดินเยี่ยมชมลานวัฒนธรรมและชมดนตรีในสวน